ตัวอ้นว่ะ ป้า อันนี้เดี๋ยวไก่ป้า ตัวเดี๋ยวไก่ป้านี่
75.
นี่ทุกคน เนื้อหมูอันนี้โลเขาเดี๋ยวซีนหมูนี่
55.
สิจะเอาไปแจงกินเลย อันนี้เป็นดอกอันเดียว
ดอกแคทอง ช่วงนี้ก็ทอง 5,000
หน่วยกำดีเนาะ นี่ละ
ทุกคน งูออกกลางคืนเนาะ อันนี้คืองูก้านป้อง
สบายดี สบายดีกันหมดทุกคนเด้อ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง
น้องแฝดบอมยูเด้อ
มื้อนี้น้องบอมน้องยูจะพาทุกคนไปเลาะตลาดยาม
ยามแลง
แลงเนาะ ยามแลงยามเย็นนั่นเองเนาะ อากาศก็เย็น
<laughs> ซึ่งวันนี้เราก็จะไปเลาะตลาดเนาะ เพราะว่าเฮาบ่มีหยังกินนะ
<laughs> ไปเบิ่งเนาะว่าตลาดยามแลงอยู่ล้องซานสิมีหยังให้แปลกหูแปลกตาเนาะ ว่าราคาอีหยังสิขึ้นแด่เนาะ สินค้า แล้วก็เพิ่นสิเอาโตสัตว์อีหยังมาขายแด่เนาะ
แม่น แล้วก็ไปเบิ่งว่าเฮาสิซื้อหยังมาทำอาหารแลงสู่พ่อกินเนาะ เพราะว่าพ่อก็บ่ได้ออกไปทางใด กินแต่อาหารแห้ง คือแบบกินแต่อันหยัง ซี้นตอกแห้งเนาะ เฮาเอ็ดซี้นตอกให้เพิ่น เพราะว่ากินอีหยังก็ย้านเพิ่นพิษ
แม่น ซื้อปลาแดก เพิ่นบ่ให้กินของดองเนาะ ปลาแดก น้ำปลา อีหยังก็ย่าเนาะ เป็นของดองแล้วเพิ่นกินบ่ได้ แล้วเฮาก็เลยว่าได้เอ็ดซี้นแห้งให้เพิ่น แล้วบัดนี้กินแต่ซี้นแห้ง แล้ว
สิเป็นซี้นแห้งเนาะ
สิเป็นแห้งแล้วบัดนี้นะ เลือดจ่อยแห้งพอ แล้วเฮาก็สิไปซื้ออันที่มีน้ำมีนวลให้เพิ่นกินแน่เนาะทุกคน แม่นเด้อ มีน้ำมีนวล
โอ้โห เดี๋ยวไปเลาะตลาดเบิ่งเนาะ
เดี๋ยวไปเลาะตลาดเบิ่งเนาะทุกคน ว่าสิมีอีหยังให้เฮาแปลกหูแปลกตาเด้เนาะ เดี๋ยวไปเจอกันตลาดเด้อเนาะ คนมาตลาดเยอะขนาดเลย ตอนนี้เราก็ฮอดตลาดแล้วเนาะ
มาตลาด มาซื้อนั่นซื้อนี่ไปที่แม่
ยามแลงตลาดยามแลงก็คือคนเยอะหน่อยนึงเนาะ กำลังลุกมาตอนนี้ ย่างเลาะไปเบิ่งเนาะว่ามีอีหยังให้เฮาแปลกหูแปลกตาบ่เนาะ ไป
ไปวะ
ไปแล้วบ่ ไปแล้วบ่ โอเค ทุกคน ตอนนี้ย่างมาฮอดตลาดแล้วเนาะ เราก็ต้องป้องกันดีๆ น้องแตงวะ มาปึ๊บยังบ่ฮอด
มาจาก
อยากได้ปลานิลนะ ปลานิล ปลานิล มีแต่ปลานิลเลี้ยง มีแต่ปลานิลเลี้ยงเนาะ
แต่เห็ดกำลังหอมนุ่มอยู่
บ่มีเนาะ
บ่มีอันนี้คือแปลกหูแปลกตา มีอีหยังเนาะ เห็ด โอ้ เห็ดว่าแต่มืด
เฮ็ดนางลมไปแกงอ่ะ
บ่มันบ่แซ่บเห็ดนางรม เห็ดอันเดินเห็ดข้าว
อันนี้เฮ็ดปลูกว่ะ
โลเท่าเด้ออันนี้
ขีดหนึ่ง5,000
โล50โล50กันหั่นแหละ เห็ดข้าวเนาะอันนี้
ดอกงิ้วดอกเงี้ยว
ฝ่ามือบักใหญ่ เฮามาเอาเห็ดข้าวเนาะ สิจะเอาไปแกงกินแลง
เออคือมันได้แล้วนี่แหละโทรหาเพิ่นก็ขออภัยอยู่หั่นแหละ
<laughs>
ยามบ่มีเวียก โทร กันจะตาย <laughs> ยามมีเวียกโทรหาเพิ่นก็บ่ได้
นี่ซื้อมาจากสิเด้อ
เอเอาขอนมาไปซื้อเขาเฮ็ดเบ้ามาหั่นนะ
อืม
มาแล้วลองเบิ่งว่ามันสิกุ้มโดนซำเด้อ
เป็นดีอยู่อ่ะ
ก็ออกทำอิฐนี่ละเนี่ย มันจะได้ดอกเยอะหั่นอ่อนๆ
มันคือเป็นจังซี่ตั้งเป็นวะ
มันแห้วเด้ตอนลมพัดแล้วมันแห้ว
ก็สิว่าตั้งเป็น
เก็บมาตั้งแต่มื้อ10
พอ
โมงพุ่นน่ะ
เพราะว่า
เนื้อหมูอันนี้โลเท่าเด้อซีนหมูนี่
55
โล55
20,000
พอดี20,000จะเอาเห็ดไปแกงเนาะทุกคน มื้อนี้บ่มีสัตว์ป่าเนาะมื้อนี้เนาะ มีแต่สัตว์น้ำคือตัวหอย
นี่สัตว์น้ำ
<laughs> อืมอาหารทะเล สัตว์น้ำเนาะอาหารทะเล
ซื้อเดี๋ยวไปกินบอก
เห็ดอะไร
ซื้อเดี๋ยวไปให้พ่อ ซื้อไข่ไปต้ม
เอามักแตงกับเอาเห็ดข้าวไปแกงเนาะ เห็ดบดนี่โลเดี๋ยวว่ามาบ่ทันนะทุกคนเช็ดสิวหน่อยเดียวเห็ดบดเพิ่นขายก่อน
2 ขีดสิพอกิน จัก 20,000
2 ขีด 10,000ไป
อันนี้อันเดียว
เห็ดบดเออเห็ดบดหั่นเด้
อันนี้เห็ดบดไว้
อืม อันนี้แม่นดอกอันเดียว
ดอกแคฟอย
ฮะ
ดอกแคฟอย
ดอกแค
แคฟอย
แคคอย
เจ้า
แค่ฝอย
อ๋อ อันนี้กองเขาเดี๋ยวนี้
กอง5,000 3 กอง10,000
อันนี้มากอันเดียวก็ลืมละ
อันนี้มังมอน
มักมอนทุกคนอ๋อที่สุด
ต้น เนี่ย ผสมก็ทอง5,000
หน่วยกำดีเนาะ
เอาช่วยนะ
อืม เห็ดอันนี้ตัวอันเดียวนี้ ตัวอ้นว่ะ ป้า อันนี้เดี๋ยวไก่ป้า ตัวเดี๋ยวไก่ป้านี่
75
ນີ້ທຸກຄົນ ຂາຍເປັນໂຕເລີຍວະນີ້ ໂຕໜຶ່ງ 75,000. ອັນນີ້ໂອນເພິ່ນຂົ້ວແລ້ວເນາະ ໂຕໂອນເພິ່ນຂົ້ວແລ້ວລະ. ຊື້ໝາກແຕງເນາະ ເຮົາຊິຊື້ໝາກແຕງໄປກິນ ພໍກິນໝາກແຕງໄດ້ນີ້ເນາະ. ໂລໜຶ່ງ 5,000 ກີບ 20 ບາດຄ່ະທຸກຄົນ. ອັນໜ່ວຍງາມໆແດ່ ເຫັນຜູ້ຄົນກໍງາມຢູ່ ອັນເລືອກໜ່ວຍຂີ້ລ້າຍແທ້. ອັນນີ້ກະອັນນັ້ນນີ້ຫວາ?
ໂດຍ.
ຂາຍຫວາ? ໂຕຍຸງຢາງຫັ້ນດິ ງາມຢູ່ຫວາ? ອັນນີ້ເຂົາເລືອກໝົດແລ້ວນະ ເລືອກໂຕງາມ ຄືກັນຫວາ?
ນີ້ບໍ່?
ຜູ້ຄົນກໍງາມຢູ່ນະ ແຕ່ເທີເລືອກຂີ້ລ້າຍຂີ້ເຫຼມາກ.
ເອົາມາເກີດນະ
ເລືອກເອົາເລີຍໄໝ? ໄດ້ຮອດໂລເລີຍຫວາ?
ເອົາປະມານໂລ ພໍວະ?
ໂລໜຶ່ງ
ພໍດີໂລ ປະຕູ ແມ່ນຈັບເລີຍ <laughs> ບໍ່ກາຍບໍ່ຂີດ ໂລໜຶ່ງເປະເລີຍ. ໂອເຄທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາມາຮອດເຮືອນແລ້ວເນາະ.
ກິນກໍພໍ່ມັນບໍ່ໄດ້ກິນປາແດກ.
ເອົາ ເຮົາກະ
ບໍ່ ເຮົາບໍ່ເສີປາແດກ ເອົາອອກໃຫ້ອີ່ພໍ່ ເຮົາແກງກ່ອນລະ ບາດນັ້ນຕັກໃຫ້ອີ່ພໍ່ ເຮົາເສີປາແດກຂອງເຮົານະ. ແລ້ວເຮົາກໍຊື້ມະເຂືອຫຳມາ ເລາະໄປເລາະມາ ເອົາໄອ້ໂຕຂີ້ລ້າຍ ໄປເລາະໄປເລາະມາ
ໄປເລາະແທ້ເລາະວ່າ ຮ້ານນີ້ບໍ່ງາມ ຮ້ານນີ້ບໍ່ງາມ ບັດສຸດທ້າຍໄປເອົາຮ້ານນີ້ ເອົາແລ້ວລະເຫັນແມ່ນແຕ່ໂຕງາມໆ.
ແລ້ວກະອັນໂຕໂອນເນາະ ເຫັນໂຕໂອນກັບໂຕໄກ່ປ່າ ປ້າ ນີ້ໂຕໄກ່ປ່າໂຕໜຶ່ງ 70,000 ກີບພຸ້ນນະ.
ແມ່ນບໍ່?
ເອີ ໂຕດຽວໄດ້ຫັ້ນນະ
ໂຕດຽວໂຕ 50
ໂຕ 71 ໂຕເພິ່ນຈະຊິໄປຂາຍໂຕໜຶ່ງ
71 ຊື້ເລກທຸກຄົນ 71
ໂຕໜຶ່ງ 75,000 ວ່າ 70 ນີ້ແຫຼະເພິ່ນວ່າ ປະມານຖືກຢູ່ປະມານ 250 ບາດ ປະມານນີ້ ໂຕໄກ່ໂຕດຽວໄດ໋.
100
ລືມຖາມໂຕໂອນເນາະ ໂຕໂອນໂຕນັ້ນເທົ່າໃດເບາະ ເພິ່ນຄົວແລ້ວລະ ປະມານນີ້ເນາະທຸກຄົນ. ໂອເຄ ເຮົາຊິໄປແຕ່ງກິນກ່ອນເນາະ ໄປ ດຽວເຮົາໄປເບິ່ງວ່າເຮົາຊິແຕ່ງກິນຫຍັງກິນແລງ ເຮົາຈະທຳອາຫານຫຍັງກິນແລງເນາະ. ມາຊື້ຢານາງຢູ່ຮ້ານພີ່ອູຄຳຄ່ະ ໃຫ້ນ້ອງບອມໄປເກັບ.
ໄມ່ຊື້ຄ່ະ ເອົາເລີຍ.
ໂອ້ ພີ່ອູໃຈດີມາກເລີຍທຸກຄົນ.
ເອົາເລີຍ ມັນຫຼາຍນະ ກິນບໍ່ຮ້ອນແລ້ວເອົາໄປໂລດ.
ພາບດຳເນາະ.
ໄປຊື້ນຳເມື່ອກີ້ໄດ້ກິນ.
ໂອ້ຍ ໄປອັນໄດ້ເຫັດຂາວຢູ່ຕະຫຼາດ ໄດ້ເຫັດຂາວປູກ ຊິເອົາມາແກງໃສ່ຢານາງ. ອັນນີ້ ໄປຕະຫຼາດເມື່ອກີ້ນີ້ມາ.
ແກງໃສ່ຢານາງ.
ແກງໃສ່ ບໍ່ເຊີຜັກເນົ່າ ໃສ່ແຕ່ຢານາງ. ເຂົ້າມາກໍເປັນຕາຢ້ານເລີຍເນາະ. <laughs> ນ້ອງບອມ ຢານາງເອີຍ ອູຄຳເປັນແທ້ເປັນວ່າ ແຕ່ວ່າມັນມືດເນາະທຸກຄົນ ບໍ່ເຫັນປານໃດ. ອັນນີ້ກໍຈະເປັນສວນພີ່ອູເນາະ.
ເຫັນແຕ່ໜ້າຜາກ
ເຫັນແຕ່ໜ້າຜາກກັບມົວໆຊື່ໆເນາະ ມັນມືດນະ. ໄປເກັບຢານາງກ່ອນ ເຮົາຊິໄປເຮັດແກງເຫັດກິນເນາະ ຄ່ຳຄືນນີ້ ຄ່ຳຄືນທີ່ແສນໜາວວ່າຕິ. <laughs> ເພງອັນເດີວະ. ໂອ້ ເປັນຫວັດທຸกคนเอ้ย บ่สบายนะช่วงนี้ เก็บยานางช่วยน้องบอมก่อนเนาะ เอานำเฮา บ่ เอาโลด เอาโลด มื้อหน้าเฮาบ่มาซื้อนำก็ <laughs> มีการขู่อีก แต่มื้อหน้าบ่มาซื้อนำก็ นี่คือวิธีขู่แม่จัน เวลาเราเอาเงินให้ เขาไม่เอา เราก็ต้องให้ค่ะ เป็นน้ำจิตน้ำใจ ไปก่อนนะพี่อู่ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ว้าว ทุกคน หลังจากที่เฮาไปซื้อยานางนำเอื้อยอู่คำเนาะ เฮากะมาอาบน้ำอาบท่า แล้วกะมาล้างเห็ดนี่เนาะ เฮาสิไปเสิร์ฟกับแกงหน่อเนาะ นี่แม่ไปหาหน่อตาได้เนาะ หน่อตาของอาวภูมิอยู่ข้างๆ เฮือนนี่ ได้น้อยหนึ่งเนาะ หน่อนี่กะเฮาสิมาแกงใส่เห็ด
น่าจะบ่เค็ม โอ้ บ่เค็ม บ่เหลือ ดำปิ๊ก
ซื้อน้ำเอเอเอา
เอาข้าวเบื่อใส่เลยเนาะ
เอาข้าวเบื่อใส่เลย ต้มข้าวเบื่อ
บางคนเขาก็
อันนี้จะเป็นน้ำข้าวเบื่อเนาะ
บางคนเขาจะเสิร์ฟอัน
เสิร์ฟพร้อมอันนั้น
เสิร์ฟพร้อม
เอายานางเสิร์ฟพร้อมเลย
แม่น
บางคนเนาะ แต่ว่ายานางนะ เฮาต้มโดนแล้วมันจะเหลืองเนาะ น้ำมันจะเหลือง มันบ่ขຽວ
เฮาลืมเอาหมากแข้งมาเนาะ เออ อย่า บ่เสิร์ฟ บ่เสิร์ฟ เฮาแกงเสิร์ฟนำเห็ด
เฮาสิเอาเห็ดเสิร์ฟ เห็ดนี่งามๆ
ผักอีเลิศ
นี่ผักอีเลิศเฮาก็มี
เออ แม่นๆ
มื้อนั้นอันนี้เป็นบ้าละ
ข้อยกินยาอันบำรุงสมองเนาะ แต่ข้อยก็ลืม
<laughs> บ่ ข้อยกินยาอันความจำดี สว่าหั้นน่ะ กินยาความจำดี แต่ว่าชื่อยานั่นน่ะ ชื่ออันเดียวบ่ฮู้ ยาหั้นน่ะ มื้อนี้สิเฮ็ดกินอันเดียวก็ยังบ่ฮู้ ความจำดีเพิ่นว่านะ เอาเกลือใส่เนาะ
แป้งนัวเนาะ ผงชูรสนะคะ ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หมดถุงก็แซ่บ
โอ้ พอแล้ว
ไปไป
พอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว
นี่
แกงหน่อใส่เห็ดขาวเนาะทุกคน
ใส่หมากบวบอีก
ใส่หมากบวบอีก ปะโถ
พอดีเนาะ ซื้อเห็ดขาวมาพอดีเป๊ะๆ เลย
หม้อก็ฟดแล้วเนาะทุกคน เฮาสิมาเอาเห็ดใส่เนาะ จับใส่เลย มาต้มนี่แม่สิทอก
ไฟทางสามซะเนาะ สะใภ้ที่ดีต้องแบบนี้นะ
อ่ะ คน นี่คนให้
โอ้ ตื่นหมด
นี่ทุกคน ป้า ใส่เห็ดมาเนี่ย หน้าตาก็สิเป็นแบบนี้เนาะ มีแต่เห็ดบ่มีหน่อ <laughs> เซาะหน่อบ่เห็นเลย จักหน่อไปสิเด้อ นี่ นี่ โตอันเด้อ โตงู โตงูวะ โตงูอยู่สิเด้อ โตใหญ่วะแม่ ไปไต่แม่ ไต่แม่ แล้ว เข้าซะละ โอ้ย เยี่ยมตีนเด้
ตู้ เข้านี่
ตัวงู
เอาส่วนมาไป
งูอันเดอแม่
เฮ้มาอยู่นี่เจ้าก็บ่เอา
กูจิฮู้วะ
ชวนสิเด้อ
เอาส่วนทุกคนมา
ใส่ไม่ไฟนอกเนี่ยไอ้เดี๋ยวว่าใส่ไหนเหนือวะ
ขนาดกูจิอันยางไปได้เลย
งูการปองทุกคน
เอาส่วนอยู่อันนั้นมา
ช่วงนี้เป็นยามฝนเนาะ งูออกล่าหากิน งูออกกลางคืน
มามา
นี่ได้อีกแล้ววะ
เออนี่
ตัวนึงซื่อ
นี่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 เอามา
เอาโคมก่อน
กูเลย
มามานี่นี่มันสิเรือเข้าละนะจะสิเอาไปซื้อ นี่นี่สับไปสับไปโอ้ยหิมะจ้อยหิมะจ้อย
นี่น่ะ
นี่ปั๊บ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 จะเสียบอะไรอยู่อะ ไปไหมจ้อยไปไหม
มึงเอาไปซักให้แม่ซักให้แม่ซักไว้ซักไว้
อ๋องูมือนี้ออกลาหา ออกลาอยู่ตลอดเนาะแม่แม่เยียงมึงก่อนนี่งูแบบนี้แม่เยียงออกแม่เยียงมาพี่โหสับพี่แม่นี่นี่เนาะงูนะทุกคน งูออกกลางคืนเนาะอันนี้คืองูการปองที่เอาน้ำยานางใส่เนาะเอาปิ้นมานี่อันนี้เราใส่เมื่อกี้ยังใส่หมกบวบไปแล้วเนาะวันนี้สิใส่น้ำยานางลงไป
มีสีมีสันมาแล้ว
มีซี่มีรสลงมาแล้วแบบนี้นะปะโถมาชิคนให้
คนยังเป้าคนลด
นี่ทำไปเสร็จ
น้ำน้อยเนาะ
สีก็สิเปลี่ยน
พอดีเนาะ
พอดีอยู่ดอกพอดีน้ำพอสูตรนะนี่ก็สิประมาณนี้เนาะนี่ไปเดี๋ยวเราสิปลุกเมียนไปกินข้าวแรงนำกันเนาะทุกคนอ้าวทุกคนตอนนี้เราสิขึ้นมากินข้าวเนาะเราขึ้นมากินข้าวแล้วนี่คือแกงเห็ดเนาะอันนี้คือแกงเหี้ยค่ะ หรือว่าตัวเงินตัวทองนะคะ ภาษาลาวเอิ้นว่าเหี้ยภาษาไทยเอิ้นว่าตัวเงินตัวทองเนาะเฮาแกงนี่แต่ว่าเฮาบ่ได้ซื้อปลาแดกแต่มันบ่แซ่บเนาะถ้าซื้อปลาแดกนี่คือสิแซ่บสุดเลยมาสิมากินแกงเห็ดใส่อันนี้
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
ฮ้อนๆเลยครับ
เอ็ดเค็มๆแม่
เข้ม
กินแบบฮ้อนๆเลยนะแซ่บขนาดข้าวมาเด้อพี่ๆ FC ทุกคนมากินข้าวเด้อเนาะแซ่บขนาดมื้อนี้อันนั้นเดือนวันที่8เนี่ยเขาก็เหลือเสาแก่น้ำมันก็จนปิดเอ้ยแม่ไปซื้อน้ำมันก็บ่ได้
ทำไมทำไมวันที่8ก็มีเงินจะเฮิร์น
คือจะแม่เนี่ยบอกให้เจ้าแม่เจ้าแม่เอาแค้นตายเจ้า คิดว่า
ก็จังเอ๊
อันนี้กินข้าวแล้ว เซาแม่ เซาแม่ <laughs> อยู่เยอะ เซาแม่ เซาแม่ ตกใจหมด
บ่มีแต่เฮอแม่ มีแต่ความฮักนี่แหละ เถียงหน่อยนึงก็ฮัก <laughs> เห็นดีเถียงหน่อยนึงก็ฮักกันอยู่
ตอนนี้เฮาก็กินข้าวแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็พาทุกคนไปเลาะตลาดยามเย็นอยู่ล้องชานเนาะ ก็เจอแปลกหูแปลกตาอยู่เนาะ แล้วเฮาก็กลับมาเฮ็ดกินแกงหน่อเนาะ ทุกคนอาจสิถามว่าพ่อไปไส คือพ่อกินหมากแตงล้าๆ แล้วเนาะทุกคน คือกินหมากแตงกับข้าวหั้นนะ <laughs> ถามว่าคือบ่เฮ็ดหยังให้พ่อกิน กะพ่อมักกินแบบนั้นเนาะ กินหมากแตงล้าๆ กับข้าว ถามว่ามักกะบ่ ก็บ่มักดอกเนาะ แต่ว่าพ่อจำเป็นต้องกิน เพราะว่ากินอันอื่นบ่ได้ กินของดองบ่ได้ น้องแฝดก็ซื้อเห็ดมาว่าสิมาแกงใส่กับล้าๆ ให้พ่อแหละ แต่พ่อว่ากินเนาะ กินหมากแตงก็พอแล้ว แล้วก็เลยว่ากินหมากแตงแล้วก็ข้าวหน่อแล้วเนาะพ่อ ตอนนี้เฮาก็กินแกงหน่อแล้วเป็นที่เรียบร้อย แซ่บแฮงทุกคน มื้อนี้นะ ป๊อด ท้องผู้ใดก็จนว่าปุงหมดเลย <laughs> โอเคทุกคน คลิปนี้เฮาก็จะลาทุกคนไปก่อนเด้อเนาะ สำหรับคลิปวิดีโอไปเลาะตลาดยามเย็นก็ประมาณนี้เนาะ ถ้าไผมักก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องแฝดเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเนาะ บ๊ายบาย.